วันนี้เราจะมาพิชิตภารกิจนักล่า 100 ONESIAM Coin หน้าใหม่ไฟแรง ด้วยการกินหรือช็อปในงบ 1,000 บวกบวกบวกที่จะบวกแค่ไหนนั้น ก็ขึ้นอยู่กับความเผลอไผเผลอใจที่ให้ไปกับของน่ารักน่ารักที่ Siam Center Siam Discovery SIAM PARAGON ICONSIAM ICS และสยามพรีเมียมเอาท์เล็ตเอาล่ะ เมื่อช็อปกันจนกระเป๋าสตางค์ร้องบอกให้พอ ก็ถึงเวลาสิ้นสุดการรอคอย มุ่งหน้าไปรับเหรียญกล้าหาญกับคุณพี่ที่เคาน์เตอร์ information ชั้น G Siam Center หน้าร้านพูม่าหรือที่ชั้น G Siam Discovery หน้าร้านเบบี้ชิโนหรือที่ชั้น 1 SIAM PARAGON หน้าร้าน H&M หรือที่ชั้น M ICONSIAM หน้าร้านซาร่าชั้น G ICS และสุดท้ายที่สยามพรีเมียมเอาท์เล็ตยื่นไปอย่างภาคภูมิเลยค่ะ คูปองช็อป 1,000 บาทรับ 100 ONESIAM Coin บน ONESIAM SuperApp พร้อมใบเสร็จเพื่อรับพิธีมอบเหรียญให้เป็นที่สิ้นสุด เพียงเท่านี้ก็mission complete แล้วสำหรับใครที่อยากมาพิชิตภารกิจนี้เหมือนเราก็ยกมือถือขึ้นมา สแกน QR Code นี้ ดาวน์โหลดและลงทะเบียนเป็นสมาชิกใหม่ ONESIAM ให้เรียบร้อย 100 ONESIAM Coin รอคอยการพิชิตอยู่นะ